สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Campaign Outlook ค่ะ สัปดาห์นี้แคมเปญที่ 35 แล้วนะคะ สุขภาพยังดีเช่นเดิมค่ะอุ๊ยตายทำไมวันนี้มาแปลกยลดามาแปลกค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แคมเปญที่ 35 พูดถึงเรื่องของสุขภาพ แน่นอนที่สุดค่ะ คุณผู้ชมเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะ เวลาจะสวยเนี่ยต้องสวยตั้งแต่ภายในจรดภายนอกใช่ไหมคะ ภายนอกเนี่ยเราแต่งเราย่องได้ถูกต้องใช่ไหมคะ มีเครื่องประดับสวยๆเราก็แต่งให้มันสวยขึ้นมาได้ แต่ว่าจะสวยจากภายในสุขภาพก็ต้องดีด้วยทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิต โอ้โห พูดอย่างนี้คุณผู้ชมหลายท่านยังงงๆอยู่ แต่ใครที่แอบเห็นทางด้านหน้าแล้วเนี่ยนะคะ จะทราบดีเลยค่ะว่าไฮไลท์นะคะของแคมเปญที่ 35 นี้ Jewelry Channel ของเรานะคะ ให้คุณผู้ชมได้เลยค่ะสำหรับสิทธิ์แลกซื้อค่ะ Mirage Collagen นะคะ 100% ค่ะสำหรับคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกค่ะคุณผู้ชม หลายท่านบอกอุ้ยตาย แต่ก่อนเป็น LC Collagen ไม่ใช่หรอ ก็ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Mirage Collagen แล้วนะคะ เพราะว่า LC เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยเยอะเหลือเกินนะคะ เราก็แบบว่าเอาล่ะเอาเป็นว่าเราภาคภูมิใจก็แล้วกันมีคนทำเลียนแบบเรานะคะ <laughs> แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่อยากจะสวยตั้งแต่ภายในออกมาเลยนะคะ สุขภาพดีด้วยนะคะคอลลาเจนค่ะจาก Mirage Collagen Jewelry Channel 100% ค่ะสำหรับคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะนำเสนอคุณผู้ชม 3 กล่องราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาบอกกันก็แล้วกันนะคะสำหรับท่านที่ต้องการจะสุขภาพดีด้วยแล้วก็สวยด้วยนะคะ นอกจากจะสวยผิวสวยเปล่งปลั่งแล้วเนี่ยนะคะคอลลาเจนค่ะยังช่วยให้คุณผู้ชมมีสุขภาพดี ตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าอ้าวจริงๆนะคะ เพราะว่าผมสวยก็จากคอลลาเจนค่ะ ฟันสวยก็จากคอลลาเจนค่ะ แล้วก็อวัยวะภายในที่มีสุขภาพดีก็จากคอลลาเจนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงเล็บค่ะคุณผู้ชมใครที่ใส่แหวนนะคะโอ้โหแหวนสวยเลยแต่เล็บไม่สวยนี่ก็ไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้ Mirage Collagen บำรุงกันซะหน่อยหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้ให้สิทธิ์แลกซื้อกันไปเลยนะคะ 3 กล่อง ยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวกลับมาบอกนะคะ <laughs> ตอนนี้พาคุณผู้ชมไปดูสินค้าสวยๆกันก่อนค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เรามาเริ่มต้นกันที่กระดาษแอนโกนะคะนำเสนอทั้งหมดนะคะอยู่ 4 วงด้วยกันแน่นอนที่สุดค่ะ 3 วงที่เป็นรูปแบบของแหวนที่ประดับด้วยอเมทิสธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมทั้ง 3 วงนั้นเป็นวงที่นำเสนอคุณผู้ชมซึ่งติดรหัสเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าวงที่อยู่ทางด้านซ้ายมือสุดค่ะคุณผู้ชมที่ประดับด้วยพรีเมียมเซียมอนนะคะ การเจียระไนสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับวงนี้นะคะ ชิ้นนี้เป็นของสมนาคุณค่ะ ตัวเรือนก็เป็นทองคำแท้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไปไล่เรียงดูตั้งแต่ชิ้นแรกซูมๆเข้าไปดูแบบชัดๆกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวงนี้นะคะคุณผู้ชมประดับด้วย Natural Amethyst ค่ะซึ่งเจียระไนเป็นรูปแบบของ cushion cut นะคะ cushion เป็นอย่างไรนี่ต้องย้ำต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันบ่อยๆนะคะเพราะว่ามีลูกค้า รายใหม่ๆนะคะคุณลูกค้าหลายท่านเนี่ยก็เพิ่งได้รับชมเพิ่งเคยชม Jewelry Channel นะคะ Jewelry Channel ของเรานะคะนอกจากนำเสนอสิ่งสวยๆงามๆแล้วนะคะก็ยังนำเสนอวิชาการความรู้ต่างๆเวลาคุณผู้ชมได้ชมแล้วเนี่ยก็จะได้รับความรู้ต่างๆตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวงนี้เมื่อสักครู่เราพูดถึง cushion cut นะคะ cushion cut คือการ cutting ที่เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมแล้วด้านทั้งหมดเนี่ยนะคะจะป่องๆหน่อยนะคะอาจจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้สี่เหลี่ยมก็ได้แต่อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะคุณผู้ชมสี่เหลี่ยม cushion cut นะคะด้านทั้งสี่จะป่องนิดนึงนะคะแล้วนอกจากนั้นแล้วนะคะบริเวณด้านข้างค่ะคุณผู้ชมนะคะเราจะเห็นว่านอกจากมีสีม่วงนะคะเม็ดตรงกลางด้านข้างยังมีสีฟ้าด้วยค่ะนั่นก็คือ Natural Sky Blue Topaz ค่ะเจียระไนเป็นรูปแบบของ Baguette Cut นะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะกลับมาที่วงนี้กันต่อนะคะไปดูวงที่2ค่ะวงถัดมาค่ะคุณผู้ชมนะคะวงนี้เจียระไนตรงกลางเป็น cushion cut ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันในรายละเอียดนะคะคุณผู้ชมสังเกตสิคะว่า cushion cut 2เม็ดนี้ต่างกันอย่างไรนะคะ2เม็ดนี้ต่างกันอย่างไรเม็ดแรกด้านบนเขาเจียระไนเป็นหลังเบี้ยเหลี่ยมตารางค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะหันไปมุมไหนเราก็จะเห็นเหลี่ยมของเขานะคะส่วนอีกวงหนึ่งนะคะเป็นลักษณะของ cushion cut ที่เจียระไนแบบเพชรนั่นเองค่ะ นะคะ ส่วนน้ำหนักของเขา4กะรัตพอๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูชิ้นต่อไปนะคะเป็นลักษณะของการเจียระไนแบบ Emerald Cut ค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าตัวอัญมณีนะคะก็คือ Amethyst นั่นเองเป็น Amethyst ธรรมชาตินะคะมีทั้งหมดอยู่3เม็ดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นกจะใส่ให้คุณผู้ชมดู Emerald Cut ก็เป็นลักษณะของการเจียระไนแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแล้วก็ตัดมุมนะคะแล้วบริเวณทั้งหมดเนี่ยจะมีการเจียระไนเป็น step เป็นขั้นลงไปอีกนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วการเจียระไนลักษณะนี้จะเป็นการเจียระไนมรกตน้ำงามนั่นเองค่ะ นี่คืออีกหนึ่งวงค่ะตัวเรือนเป็นทองคำแท้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทั้ง3วงนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ท่านที่สั่งซื้อชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ตามนะคะที่ประดับด้วยอเมทิสนะคะทั้ง3วงนี้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งจะรับชิ้นนี้ไปเลยค่ะเป็นแหวนทองคำแท้ค่ะประดับด้วยประกายเพชรสวยงามจากพรีเมียมเซียมอนค่ะลักษณะของการเจียระไนเป็น baguette cut ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เม็ดยอดเนี่ยตั้ง5กะรัตแน่โอ้โหใส่แล้วเนี่ยเข้าตากันเลยทีเดียว ประกายเข้าตาความสวยเข้าตานะคะ เข้าตาเข้าใจกันไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับทั้ง 4 วงนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นตัวเรือนทองคำแท้ทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าไม่ได้มาเพียงแค่แหวนเท่านั้นนะคะที่ตัวเรือนเป็นทองคำแท้นะคะไปดูสร้อยนะคะคุณผู้ชมสร้อยคอนะคะซึ่งตัวเรือนของเขาเป็นทองคำแท้ด้วยเช่นเดียวกันทองคำแท้ 14K โอ้โห ต้องบอกว่าทั้งเส้นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ เป็นทองคำแท้ทั้งหมดเลยนะคะ 14K นะคะครึ่งหนึ่งนะคะ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งนะคะหรือเกินครึ่งสักเล็กน้อยนะคะก็จะเป็นทองคำแท้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะคะนอกจากตัวเรือนของเขาจะเป็นทองคำแท้แล้วนะคะคุณผู้ชมยังประดับด้วย natural ruby ค่ะน้ำงามๆนะคะมี2เม็ดด้วยกันนะคะคุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าสีของเขาสวยงามนะคะแล้วก็ น้ำก็สวยด้วยนะคะนอกจากนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมบริเวณที่ล้อมอยู่นะคะก็ยังล้อมด้วยพรีเมียมเซียมอนทรงกลมค่ะนะคะ ใครที่มีหัวแหวนลักษณะแบบนี้นกว่าโอ้โหร้อยทั้งร้อยก็น่าจะมีมั้งเนาะนะคะหัวแหวนที่เป็นลักษณะของทับทิมแล้วก็ล้อมด้วยเพชรเนี่ยนะคะใครที่มีสั่งซื้อไปเลยค่ะจะได้มีสร้อยนะคะเป็นสร้อยคอที่ใส่คู่กับแหวนที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ มั่นใจได้ในคุณภาพของทองคำแท้ 14K ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวจะมาบอกราคาค่ะ มีให้เลือก1ชิ้นหรอไม่ใช่นะคะเพราะว่ายังมีให้คุณผู้ชมเลือกอีก1ชิ้นนะคะจริงๆมีให้เลือก2ชิ้น3ชิ้นสิอีก2ชิ้นนะคะตอนนี้มาดูอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะคะใครที่ชื่นชอบทับทิมนะคะแล้วก็ชื่นชอบ ในลักษณะของการออกแบบเป็น เขาเรียกว่า flora set นะคะก็มีงานล้อมนั่นเองนะคะคุณผู้ชมนะคะเม็ดยอดค่ะเป็น natural ruby ค่ะคุณผู้ชมน้ำหนักถึง75สตางค์เลยทีเดียวแล้วก็มีพรีเมียมเชียมอนนะคะทรงกลมนะคะล้อมอยู่โอ๊ยตายละ สร้อยสังวานทองคำแท้ 14K แต่ราคาอุ้ยตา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 ยทำไมราคานี้ล่ะ <laughs> เอาเป็นว่าอย่างนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่าราคาเท่าไหร่อุบไว้ก่อนดูความงามของเขาไปก่อนนะคะมีลักษณะของตัวเรือนที่พ่นทรายด้วยนะคะบริเวณที่เป็นจี้ทางด้านหน้าเห็นไหมคะด้านข้างเนี่ยเขาจะมีการพ่นทรายนะคะคุณผู้ชมตัวเรือนของเขาจะขรุขระเล็กน้อยนะคะแล้วก็ยังฝังด้วยพรีเมียมเชียมอนเม็ดเล็กๆลงไปด้วยนะคะบริเวณที่เป็นขรุขระนะคะที่พ่นทรายเข้าไป นะคะไปดูอีกชิ้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะตัวเรือนก็ยังเป็นทองคำแท้อยู่นะคะคุณผู้ชมนะคะโอ้โห อันนี้ก็สวยนะดูสิ ขึ้นอยู่กับรูปแบบของเขาแล้วค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมอยากจะได้นะคะแต่ย้ำคุณผู้ชมนะคะว่ารูปร่างลักษณะของการออกแบบเนี่ยแตกต่างกันแต่กิมมิคของเขาหรือว่าธีมของเขานะคะคุณผู้ชมคือประดับด้วยทับทิมธรรมชาติค่ะเม็ดนี้ก็75สตางค์ด้วยเช่นเดียวกันล้อมนะคะคุณผู้ชมงดงามมากเลยทีเดียวนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับ สร้อยสังวาลทั้ง 3 เส้นนี้นะคะเป็นสร้อยสังวาลที่เป็นตัวเรือนทองคำแท้ 14K ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อุบราคานิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงหน้ามาบอกราคาให้กับคุณผู้ชมแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องตกกระจายแน่ๆเลยค่ะ <laughs> นะคะเพราะว่าราคาแบบสุดพิเศษมากเลยโอ้โห ไปดูกันต่อก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลากลับมาดูราคากันนะคะตอนนี้มาดูกระดาษแอนพลอยค่ะคุณผู้ชมนะคะกระดาษแอนพลอยเทปที่1นะคะมากันแบบ multicolor เลยค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่างหูเนี่ยนกชอบมากเลยอะ ต่างหูกับจี้นี่เขาเข้ากันนะคะจะว่าไปสร้อยข้อมือก็เข้ากันด้วยเช่นเดียวกันนะคะประดับด้วยอะไรบ้างนะคะประดับด้วยอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะเริ่มต้นที่จี้กันก่อนนะคะสำหรับในส่วนของตัวจี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะมี natural peridot นะคะซึ่งก็เป็นสีเขียวนะคะ เป็น natural amethyst สีม่วงค่ะ natural citrine สีเหลืองนะคะ natural Swiss blue topaz สีฟ้าค่ะแล้วก็มี natural garnet สีแดงแก่ก่ำด้วยค่ะทั้งหมดนะคะสวยงามนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง amethyst นะคะคุณผู้ชมที่เม็ดใหญ่ที่สุดเลยนะคะอยู่ตรงกลางนะคะตัวเรือนของเขาเป็น sterling silver ค่ะคุณผู้ชมนะคะพร้อมๆกับสร้อยที่เรามอบให้ฟรีนะคะสร้อยนี่มอบให้ฟรีนะคะเป็น sterling silver ด้วยเช่นเดียวกันชุบเคลือบด้วย เทคนิค nano jewelry นะคะซึ่งให้สีเป็นสีทองคำแท้ 18K นั่นเองค่ะไปดูต่างหูกันต่อค่ะคุณผู้ชมนะคะต่างหูนี่ก็เข้าเซตกับจี้เมื่อสักครู่จะสั่งซื้อเป็นคู่เป็นเซตกันไปเลยก็ได้นะคะสำหรับต่างหูก็มี peridot มี amethyst มี citrine มี Swiss blue topaz แล้วก็มี garnet ด้วยเช่นเดียวกันนะคะไปดูสร้อยข้อมือค่ะสร้อยข้อมือก็มี peridot garnet citrine sky blue topaz amethyst แล้วก็มีเพชรธรรมชาติด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะเพชรธรรมชาติจะอยู่บริเวณที่เป็นข้อต่อเล็กๆนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเพชรธรรมชาติร้อยอยู่ตลอดทั้งเส้นเลยค่ะนะคะตัวเรือนของเขาเป็น sterling silver นะคะแล้วก็มีพลอยธรรมชาติมีเพชรธรรมชาติหลากชนิดเลยค่ะอยู่ในนั้นนะคะสวยงามนี่คือกระดาษแอนพลอยเทปแรกค่ะไปดูกระดาษแอนพลอยเทปที่2กันต่อเลยนะคะมาให้คุณผู้ชมเลือกเป็นแหวนทั้งหมด3วงอุ้ยตายละทำไมเอามาสู้กันขนาดนี้ล่ะแล้วอย่างนี้คุณผู้ชมจะเลือกถูกไหมเนี่ยสำหรับ อันนี้เป็นกระดาษแอนพลอยใช่ไหมคะตัวเรือนของเขาเป็น sterling silver เมื่อสักครู่เนี่ยกระดาษ and gold ใช่ไหมคะตัวเรือนเป็นทองคำแต่ว่าหัวแหวนค่ะคุณผู้ชมที่ใหญ่ๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะเป็น amethyst ธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะตายละทีนี้เอามาสู้กันก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วล่ะค่ะว่าอยากจะได้แหวนที่เป็นทองคำหรือว่าแหวนที่เป็นแหวนเงินชุบทอง นะคะ ถ้าเป็นนกเหรอ ก็แล้วแต่นะถ้าเกิดว่าเราชอบแล้วก็จะใส่เป็นประจำทุกวันทุกวันก็เอาแหวนทองไปเลยแล้วกันเนาะแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะ ซื้อในราคาประหยัดนะคะแล้วก็คุณภาพดีด้วยแต่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนหลายๆวงนะคะอย่างทั้ง3วงนี้นกเชื่อว่าคุณภาพของ Sterling Silver ก็เป็นคุณภาพมาตรฐานโลกอยู่แล้วมาตรฐานสากลอยู่แล้วนะคะเริ่มต้นที่วงนี้กันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะวงที่3นะคะ Natural Amethyst ค่ะ Baguette Cut นะคะ 3.9 กะรัตค่ะ แล้วก็ถัดมาวงที่2ค่ะเป็น Cushion Cut นะคะ Cushion เป็นยังไง Cushion ก็คือด้านทั้ง4ด้านจะป่องนั่นเองนะคะ Natural Amethyst ค่ะคุณผู้ชม 6.84 กะรัตโอ้โหใหญ่มากเลยนะคะไปดูอีกวงหนึ่งค่ะนะคะอันนี้ใหญ่กว่าเมื่อสักครู่อีกนะคะเพราะว่าเจียระไนเป็น overcut 7.18 กะรัตอันนี้คือ Amethyst นะคะเฉพาะ Amethyst เรายังไม่พูดถึง Premium Diamond ที่เลื้อยอยู่ตลอดทั้งตัวเรือนเลยนะคะสวยมากดูประกายสิคะประกายเขายังเป็นแบบสีม่วงรุ้งออกมาสวยสวย เอาล่ะไปติดตามชมกันได้นะคะคุณผู้ชมในกระดาษแอนพลอยเทปที่1แล้วก็เทปที่2นะคะไปดูกระดาษ and Secret นะคะสัปดาห์นี้รู้สึกว่ากระดาษ and Secret บางเทปเขาจะหั่นเป็นช่วงเล็กๆนะคะให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อแล้วก็ได้เห็นบ่อยมากยิ่งขึ้นนะคะกระดาษ and Secret ที่1ค่ะคุณผู้ชมนะคะมาให้คุณผู้ชมได้เลือก3เส้นนะที่บอก3เส้นเพราะว่าเป็นสร้อยข้อมือทั้ง3เส้นเลยค่ะ โอ้โหพอขยับเมื่อกี้อยู่เฉยๆเนี่ยแบบมันยังเฉยๆเลยใช่ไหมพอแบบขยับเท่านั้นแหละมันก็ขยื่นเลยทีเดียว <laughs> ขยับแล้วก็ขยื่นเลยนะคะมาดูที่ชิ้นแรกกันก่อนนะคะคุณผู้ชมนะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะชิ้นนี้ประดับด้วยพรีเมียมเซียมอนทั้งหมด15เม็ดค่ะเม็ดละ25สตางค์ นะคะ ก็โดดเด่นที่ทั้งเม็ดที่เป็นพรีเมียมเซียมอนนะคะขนาดย่อมๆกำลังพอดีใครเห็นก็คงคิดว่าเป็นเพชรธรรมชาติล่ะนกว่านะคะแล้วก็เน้นที่ลวดลายของตัวเรือนด้วยนะคะไปดูเส้นตรงกลางอันนี้เนี่ยใครที่ชอบประกายแบบวิบวับนะคะอย่าได้แคร์เลยว่าใครจะคิดฉันว่ายังไงใช่ไหม ขอเอาแบบประกายเป็นที่ตั้งนะคะเส้นนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ละเม็ดเนี่ย 1.25 กะรัตค่ะสำหรับเส้นตรงกลางนะคะ แล้วก็เส้นริมสุดที่อยู่ทางด้านซ้ายของคุณผู้ชมนะคะเส้นนี้สวยหน่อย สวยหน่อยสวยขึ้นมาหน่อยต้องบอกงี้ <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าสวยหน่อยนี่คือสวยนิดเดียวใช่ไหมไม่ใช่นะคะสวยขึ้นมาอีกนะคะเพราะว่า จะเป็นสร้อยข้อมือที่มีจี้ด้วยนะคะก็คือลักษณะของ ตรงนี้ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะจะประดับด้วยพรีเมียมเซียมอนนะคะ3กะรัตนะคะ1เม็ดนะคะเป็น overcut นะคะแล้วก็ล้อมนะคะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมี overcut ตลอดทั้งเส้นเลยค่ะ นะคะสวยงามมากเลยทีเดียวทั้ง3เส้นนี้นำเสนอคุณผู้ชมนะคะในกระดาษ and Secret เทปที่1ค่ะไปดูกระดาษ and Secret เทปที่2ค่ะใครที่อยากได้เป็นเซตนะคะแล้วก็ให้ประกายเพชรแบบวูบวาบโอ้โหวูบวาบมากเลยโอ้ เริ่มต้นที่ชิ้นไหนดีล่ะ เพราะว่ามีทั้งต่างหู มีทั้งแหวน มีทั้งจี้นะคะ สวยไม่เบาทั้งหมดเลยล่ะสวยแบบหนักๆนะคะ เพราะว่าแต่ละเม็ดเนี่ยเม็ดใหญ่เหลือเกินนะคะ ดูที่ต่างหูก่อนก็ได้อะนะคะ ต่างหูเนี่ยแต่ละเม็ดก็ 3.5 กะรัตเข้าไปแล้วโอ้ตายดูสิคะ นกถึงบอกว่าสวยไม่เบานะคะ เพราะสวยหนักจริงๆ 3.5 กะรัตนะคะ 2 เม็ดก็ 7 กะรัตนี่พูดเฉพาะเม็ดใหญ่ๆนะคะ มาดูที่แหวนกันบ้างค่ะ รูปร่างลักษณะแบบเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ เม็ดยอดก็ 3.5 กะรัตด้วยเช่นเดียวกัน การทำตัวเรือนที่เป็นลักษณะของเส้นเดี่ยวนะคะ แล้วก็เดินเส้นเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ ต้องใช้ฝีมือช่างค่อนข้างมากเลยทีเดียว อันนี้ก็ 3.5 กะรัตด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับจี้นะคะสร้อยสริงซิลเวอร์มอบให้ฟรีนะคะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่สั่งซื้อจี้นะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ชิ้นต่อไป นะคะมากับหัวแหวนที่เป็น Premium Siamon ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นสี Tanzanite Color นะคะเป็น Tanzanite Color นะคะ ชิ้นแรกนะคะเอาชิ้นเบาๆก่อนดีกว่าไหมชิ้นนี้นะคะชิ้นที่เบาๆที่สุดเนี่ยนะคะเม็ดยอดเนี่ยอยู่ที่ 1.03 กะรัตค่ะแล้วก็มี Premium Siamon อยู่ด้านข้างใครที่ชอบใส่แหวนสีน้ำเงินเนาะ ดูไปดูมาเหมือนไพลินนะเหมือนจริงๆอ่ะไปดูต่อ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้บอกราคาแล้วเนี่ยถัดมานะคะเป็น Square Cut นะคะ Tanzanite Color ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Premium Siamon นะคะ 2.25 กะรัตค่ะ ส่วนชิ้นถัดมานะคะชิ้นถัดมาชิ้นนี้นะคะเป็นทรงกลมค่ะนะคะเป็นทรงกลมนะคะทรงกลม Tanzanite Color ของ Premium Siamon 3.5 กะรัตใหญ่ทีเดียวเชียวละ เนี่ยอันเนี้ย เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันแบบเจาะลึกแล้วก็ไปดูราคากันด้วยก็แล้วกันนะคะตอนนี้พาคุณผู้ชมกลับมาที่ Mirage Collagen ของเรานะคะสัปดาห์นี้ให้คุณผู้ชมแลกซื้อได้เลยถ้าหากว่าคุณผู้ชมสั่งซื้อสินค้าชิ้นใดก็ได้นะคะจาก showcase กระดาษแอนโกกระดาษแอนพลอยหรือว่ากระดาษแอนซิเครตนะคะชิ้นใดก็ได้1ชิ้นเท่านั้นนะคะนอกจากจะได้รับของสมนาคุณไปแล้วนะคะซึ่งแต่ละอย่างบางทีก็จะมีของสมนาคุณของเขาใช่ไหมคะคุณผู้ชมสามารถใช้สิทธิ์แลกซื้อในแคมเปญได้ด้วยนะคะสัปดาห์นี้ Mirage Collagen นะคะ3กล่องในราคาเพียง 1,500 บาทค่ะจากปกติกล่องละเท่าไหร่นะกล่องละ900ใช่ไหมนะคะ3กล่อง 2,700 ค่ะวันนี้นำเสนอ3กล่อง 1,500 บาทเท่านั้นรีบๆซื้อนะจ๊ะเพราะว่าด่วนจำนวนจำกัดแล้วก็จำกัดเวลาด้วยเพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้นนะคะไปและ ไปดูกันต่อดีกว่านะคะเริ่มต้นที่ชิ้นแรกนะคะคุณผู้ชมนะคะในกระดาษแอนโกนะคะชิ้นนี้ก็สวยทีเดียว ว้าวมาเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นชิ้นที่ตัวเรือนของเขานะคะเป็นทองคำแท้นะคะประดับด้วยพลอย2ชนิดด้วยกันค่ะมีทั้ง amethyst นะคะซึ่งเจียระไนเป็นหลังเบี้ยเหลี่ยมตารางนะคะแล้วก็มี sky blue topaz อยู่บริเวณด้านข้างด้วยตัวเรือนทั้งหมดเป็นทองคำแท้ค่ะคุณผู้ชม ราคา 15,900 บาท แต่อย่าพึ่งนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าแถมแหวนทองคำแท้วงนี้ให้กับคุณผู้ชมด้วยฟรี สรุปแล้ว 15,900 บาทได้ไป 2 วงเลยค่ะ โอ้โห วงข้างบน <laughs> โอ้ยความสวยมันขึ้นตามากเลยป้าไปดูกันต่อนะคะ ยังมีอีก 2 วงให้คุณผู้ชมเลือกนะคะ เมื่อสักครู่ผ่านไปแล้ว 1 วงนะคะ มีอีก 1 วงให้เลือกใครที่ชื่นชอบแบบเม็ดใหญ่ ๆ นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ราคาเท่าไหร่ 15,900 บาท เช่นเดียวกันนะคะสำหรับเม็ดยอดนะคะที่เกือบ 4 กะรัตนะคะคุณผู้ชมเป็น amethyst นะคะ ส่วนบริเวณด้านข้างเป็นแทนซาไนท์นะคะแทนซาไนท์ก็จะเป็นสีน้ำเงินเจือๆค่ะ 15,900 บาทแหวนทองคำแท้มอบให้ไปเลย 2 วงค่ะ เป็นทองคำแท้ทั้งคู่ค่ะ มีอีกหนึ่งวงให้คุณผู้ชมเลือกนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยหลายท่านได้ชมกระดาษ and Secret เทป กระดาษ and พลอยนะคะที่เป็น amethyst ไปแล้ว อันนั้นตัวเรือนจะเป็น sterling silver นะคะ แต่ว่ากระดาษ and Gold เนี่ยตัวเรือนจะเป็นทองคำแท้ทั้งหมดเลยนะคะ เม็ดยอดค่ะ สวยงามนะคะ มีอยู่ 3 เม็ดด้วยกันสำหรับ amethyst นะคะ สวยทีเดียวตัวเรือนทองคำแท้ 15,900 บาทด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ได้แหวนทองคำแท้วงนี้ไปด้วยค่ะ 15,900 บาทค่ะ สวยมากนะคะ 3 วงผ่านไปแล้วนะคะ มาดูชิ้นนี้ค่ะ ว้าว โอ้โห ทั้งเส้นนี้เป็นทองคำแท้ทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชม นะคะ ทองคำแท้ทั้งหมดเลยทั้งเส้นนะคะ 14K ด้วยเอาสิ น้ำหนักทองคำเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ราคาคุณผู้ชมนะคะ ราคาเอ๊ะ เดี๋ยวกันนะ ราคาขึ้นถูกไหมคะ ราคาขึ้นถูกไหมเอ่ย 89,000 บาทนะคะ 89,000 บาทนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ 89,000 บาทนะคะ รหัสคือ 20857 นะคะ 20857 นะคะ ทั้งเส้นนี้เลยนะคะ เป็นทองคำแท้นะคะคุณผู้ชมนะคะ ไปดูกันต่อค่ะนะคะ ไปดูกันต่อสำหรับชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปก็ สวยไม่เบาแล้วก็ทั้งเส้นด้วยนะคะคุณผู้ชมทั้งเส้นนี้เลยค่ะ ทองคำแท้ 14K ค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทด้วยเช่นเดียวกันนะคะ 20855 ค่ะ 20855 ค่ะ 8,900 บาทนะคะ เอ้ย 89,000 บาท ตายละ ดูสิ เราก็อยากจะแบบว่าให้คุณผู้ชมได้แบบราคาถูกแต่ถูกขนาดนี้คงไม่ไหวนะคะ ไปดูต่อเลยค่ะ เดี๋ยวมีต่อนะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะ ชิ้นนี้ ทั้งเส้นนะคะ ทองคำแท้ 14K ค่ะ 89,000 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ Natural Ruby ด้วยนะคะ เป็นทับทิมธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยทีเดียว เอามาเทียบกันไหมเดี๋ยวไปดูนกกับคุณปฐมใน showcase ก็แล้วกันเนาะนะคะ เวลาเราน้อยนะคะตอนนี้ มาดูอันไหนก่อนดีนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ กระดาษ and พลอยพลอยเอาเป็นจี้ก่อนละกันนะคะ มาดูจี้นะคะคุณผู้ชมนะคะ จี้ชิ้นนี้นะคะก็ประดับด้วยพลอยทั้งหมด 5 ประเภทใช่ไหมคะ มี Peridot Amethyst นะคะ Citrine Swiss Blue Topaz แล้วก็ Garnet นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ ส่วนต่างหูนะคะ ได้ไป 2 แต่ราคาเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนะคะ 4,200 บาทนะคะสำหรับต่างหูนะคะ แล้วก็ยังมีสร้อยข้อมือค่ะคุณผู้ชมนะคะสร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทค่ะ มีเพชรธรรมชาติด้วย นะคะ ไปดูแหวนนะคะ นกว่าทั้ง3วงนี้เขาเด่นมากเลยอะเม็ดยอดใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมนะคะ เม็ดยอดของเขานะคะสำหรับวงนี้นะคะ วงแรกเลยค่ะ Natural Amethyst ค่ะ Overcut นะคะ 7.18 กะรัตค่ะคุณผู้ชมและเจียระไนเป็นหลังเบี้ยเหลี่ยมตารางด้วยนะคะ นูนขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็ตัวเรือนทำยากด้วยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเขาจะมีเล่นลายที่พาดอยู่บนด้านบนนะคะเดี๋ยวให้นักอัญมณีศาสตร์เข้ามาเล่าแล้วกันว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาพาดกันยังไงนะคะ 7,200 บาทนะคะ ไปดูกันอีกชิ้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลย นะคะ โอ้โห เจรไนก็สวยด้วยสิ 6,900 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเม็ดยอดนะคะ ที่เป็น cushion cut หลังเบี้ยเหมือนกันนะคะ 6.84 กะรัตราคาอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้นค่ะ ไปดูอีกวงหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สวยแฮะ สวยไม่เบา ไม่เบาจริงๆ เพราะว่าหนักอยู่นะคะ เม็ดยอดนะคะ 3.9 กะรัตนะคะ เป็นอเมทิสธรรมชาติค่ะ 5,500 บาทนะคะสำหรับวงนี้ค่ะ ไปดู กระดาษ and Secret นะคะ 1 2 3 ปลาฉลามขึ้นบก ปลาฉลามขึ้นบกทำไงดีคะ ปลาฉลามขึ้นบกทำไงดี บางคนบอกว่าปลาฉลามขึ้นบกก็ต้องวิ่งหนีใช่ไหมคะ ถ้าเป็นนกปลาฉลามขึ้นบกก็ต้องเอามาทำคอลลาเจนค่ะ <laughs> เพราะปลาฉลามขึ้นบกแล้วส่วนใหญ่ปลาฉลามจะไม่ค่อยรอดนะคะ สำหรับชิ้นนี้นะคะคุณผู้ชมมีให้เลือก 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ เทปนี้นะคะในกระดาษ and Secret นะคะสำหรับ 4,200 นะคะก็คือชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกก็คือชิ้นนี้ค่ะ 4,200 บาทนะคะ ชิ้นถัดมาค่ะ 7,900 บาทนะคะ ชิ้นที่อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนชิ้นที่มีจี้นะคะ ชิ้นนี้ 8,900 บาทค่ะ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเลยค่ะว่าชอบแบบไหน ไปดู 3 ชิ้นนี้กันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะมีแหวนมีต่างหูแล้วก็มีจี้นะคะที่รูปร่างลักษณะแบบเดียวกันเลยค่ะสำหรับต่างหูคู่นี้นะคะราคาอยู่ที่ 5,200 บาทค่ะแต่ละเม็ดของพรีเมียมเซียมอนที่เม็ดใหญ่ๆเนี่ยนะคะ 3.5 กะรัตด้วยกันค่ะ มีอีกหนึ่งวงนะคะที่เป็นแหวนค่ะเวลาใส่แล้วดูอ่อนช้อยนะคะราคาอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะแล้วก็อีกหนึ่งวงค่ะ นี่ค่ะสำหรับจี้ชิ้นนี้ไปพร้อมกับสร้อยสริง silver ด้วยนะคะ 3,900 บาทด้วยเช่นเดียวกัน ไปถึงเทปสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมของกะรัต and Secret นะคะเริ่มต้นที่พรีเมียมเซียมอนนะคะที่จะให้สีแบบแทนซาไนท์ค่ะสีน้ำเงินอมม่วงค่ะคุณผู้ชมโอ้โหสวยมากเลยอ่ะนกมีความรู้สึกว่า เอาเหมือนเอาสีของไพลินสีของแทนซาไนท์มาผสมกับประกายของเพชรอะค่ะคุณผู้ชม สวยมากเลยนะคะสำหรับวงนี้ 2,900 บาทค่ะ มีอีกหนึ่งวงนะคะเอาใส่นิ้วไหนดี นิ้วนี้ใส่ไม่ได้นะคะขอใส่นิ้วนี้ละกันนะคะนี่ก็พรีเมียมเซียมอนให้สีแบบแทนซาไนท์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ 4,500 บาทค่ะเจรไนสวยมากเลยนะคะอีกหนึ่งวงโอ้โหอันนี้ใหญ่เลยค่ะนะคะสำหรับเม็ดยอดของเขาเนี่ยนะคะอยู่ที่ 3.5 กะรัตเลยค่ะ 3,200 บาทค่ะสวยกันคนละแบบสวยกันคนละแนวอยู่ที่คุณผู้ชมละค่ะว่าจะเลือกซื้อแบบไหนและเลือกชอบแบบไหนนะคะช่วงนี้เวลาของน้องหมดลงแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในช่วงต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ